ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกับขงเบ้งเล็งบอล วันนี้เป็นโปรแกรมฟุตบอลวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงนี้ก็จะเงียบๆเหงาๆหน่อยครับ แต่ก็ยังคัด หก คู่ที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคนเหมือนเดิมเช่นเคย ไปเริ่มลุยกันคู่แรกครับ คู่แรกไปกันที่นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านเฟรดริกสตัดเปิดบ้านพบกับสตอร์มกอสเซตคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืน มาเช็คอันดับในตารางของทั้งคู่กันก่อนครับ เจ้าบ้านเฟรดริกสตัดปัจจุบันอยู่อันดับที่ แปด ด้วยผลงานลงเตะไป สิบหก นัดทำไปได้ ยี่สิบสอง แต้ม ส่วนฝั่งทีมเยือนสตอร์มกอสเซตลงเตะน้อยกว่าอันดับต่ำกว่าครับ ตามตารางอยู่อันดับที่ สิบห้า ลงเตะไป สิบสี่ นัดทำไปได้ หก แต้ม มาดู head to head ที่เคยเจอกันมาใน ห้า ครั้งหลังสุดของคู่นี้ครับ head to head คู่นี้สตอร์มกอสเซตดูดีกว่าครับ ชนะไป สาม ครั้งเฟรดริกสตัดชนะ หนึ่ง ครั้งและเสมอกันไปอีก หนึ่ง ครั้ง ครั้งล่าสุดที่เจอกันเป็นปีนี้ครับเดือนมีนาคมเป็นเกมกระชับมิตรเป็นสตอร์มกอสเซตครับบุกไปเอาชนะเฟรดริกสตัดได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง มาดูฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของเจ้าบ้านเฟรดริกสตัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง เกม เกมล่าสุดบุกไปเยือนฮามคามครับเสมอกลับมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วน ห้า เกมของสตอร์มกอสเซตฟอร์มย่ำแย่ครับแพ้รวดทั้ง ห้า เกม ในเกมล่าสุดออกไปเยือนโมครับแพ้กลับมาเละเทะ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เจ้าบ้านเฟรดริกสตัดเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึงฟอร์มของเจ้าบ้านเฟรดริกสตัดจะแย่แต่ฟอร์มของทีมเยือนนั้นแย่กว่าครับถึงตรงนี้ เก้า เกมเข้าไปแล้วครับที่ทีมเยือนสตอร์มกอสเซตไม่ชนะใครมาเลยและแพ้รวดเป็นการแพ้ที่โดนยิงประตู สอง ลูกขึ้นไปถึง แปด เกมย่ำแย่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับยังไงก็ต้องไปเจ้าบ้านครับคู่นี้ขงเบ้งขอเล็งเฟรดริกสตัดเฟรดริกสตัดมัดใจแฟน คู่ต่อมาครับไปกันที่รายการเดนมาร์กซูเปอร์ลีกเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านอาฮุสเปิดบ้านพบกับแรนเดอร์คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืน คู่นี้เล่นกันที่อาฮุสสปอร์ตพาร์คครับสนามเหย้าของฮาฮุสเจ้าบ้านมาเช็คอันดับของทั้งคู่ในตอนนี้ครับเจ้าถิ่นฮาอุสปัจจุบันอยู่อันดับที่ เจ็ดลีกเพิ่งเปิดครับลงเตะไป หนึ่ง นัดทำไปได้ หนึ่ง แต้มส่วนแรนเดอร์ทีมเยือนปัจจุบันอยู่อันดับที่ หก ครับลงเตะ หนึ่ง นัดเท่ากันทำไปได้ หนึ่ง แต้มมาดู head to head ของคู่นี้ครับที่เคยเจอกันมาใน ห้า ครั้งหลังสุด head to head คู่นี้แรนเดอร์ดูเหนือกว่าเล็กน้อยครับชนะไป สอง ครั้งฮาอุสชนะ หนึ่ง ครั้งและเสมอกันไป สอง ครั้ง ในครั้งล่าสุดเจอกันในเกมลีกครับเมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้เป็นแรนเดอร์บุกมาเอาชนะอาฮุสด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สาม มาเช็คฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของเจ้าบ้านอาฮุสชนะ สอง เสมอ สาม ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดเพิ่งประเดิมในเกมลีกครับออกไปเยือนชอนเดอร์ไจสกี้เกมนั้นเสมอกันไปครับ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วน ห้า เกมของแรนเดอร์ทีมเยือนครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกม ในเกมล่าสุดลงเล่นในเกมลีกเหมือนกันออกไปเยือนเวจิลเสมอกลับมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้เจ้าบ้านอาฮุสเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดห้า ยังมองว่าคู่นี้ยังดูสูสีกันอยู่ครับที่ผ่านมาอาฮุสเล่นเกมกระชับมิตรได้ค่อนข้างดีครับผลงานถือว่าพอใช้ได้แรนเดอร์เล่นเกมอุ่นเครื่องมาเหมือนกันแต่เกมอุ่นเครื่องในบ้านไม่ค่อยดีครับเกมเยือนจะดีกว่านัดนี้ทีมเยือนแรนเดอร์มีลุ้นแบ่งแต้มแน่นอนครับเงื่อนไขที่เปิดมาให้แบบนี้ในเกมที่สูสีคู่นี้ขอไปทางทีมเยือนแรนเดอร์ครับขงเบ้งขอเล็งแรนเดอร์แรนเดอร์เจอแต้ม ไปต่อเนื่องกันคู่ที่ สาม ครับ คู่ที่ สาม ไปกันที่สวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีกครับ เป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้าน เอฟ ซี ซูริกเปิดบ้านพบกับ เอฟ ซี ซียง คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งครึ่ง คู่นี้เตะกันที่เลสซี่กราวสตาดิโอนครับ สนามเหย้าของทาง เอฟ ซี ซูริก มาเช็คอันดับในตารางของทั้งคู่กันก่อนครับ ลีกของทางสวิตยังไม่เปิดครับ ผลงานในซีซั่นที่แล้ว เอฟ ซี ซูริกจบอันดับที่ แปด ลงเตะไป สามสิบสาม นัดทำไป สี่สิบเจ็ด แต้ม ส่วน เอฟ ซี ซียงในซีซั่นที่แล้วจบอันดับที่ เก้า ครับ เตะไป สามสิบสาม นัดเท่ากันทำไปได้ สามสิบหก แต้ม ไปดู Head to Head ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ Head to Head คู่นี้สูสีครับ เอาชนะกันไปได้ฝั่งละ สอง ครั้งและเสมอกันไปอีก หนึ่ง ครั้ง ครั้งล่าสุดเจอกันในเกมลีกเมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้เป็น เอฟ ซี ซียงครับที่เปิดบ้านเอาชนะไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง มาเช็คฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของ เอฟ ซี ซูริกเป็นเกมอุ่นเครื่องทั้งหมดครับทำผลงานชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เกม เกมล่าสุดออกไปเยือน เอส เอส วี Home หนึ่งแปดสี่หกแพ้กลับมา สาม ประตูต่อ ศูนย์ ส่วน ห้า เกมของ เอฟ ซี ซียงก็เป็นเกมอุ่นเครื่องครับทำผลงานชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอันซีครับด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เจ้าบ้าน เอฟ ซี ซูริกเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดห้า ในคู่นี้เห็นได้ชัดเลยว่าเล่นเกมเยือนไม่ดีทั้งคู่ครับเกมในบ้านของซูริกค่อนข้างเด่นครับใน สอง เกมที่อุ่นเครื่องยิงรวมไปถึง หก ลูก และเสียประตูไปแค่ประตูเดียว ส่วนเกมเยือนของ เอฟ ซี ซียงถือว่าย่ำแย่ครับใน แปด เกมหลังสุดยังไม่ชนะใคร และแพ้ไปถึง หก เกมด้วยกัน คู่นี้ในบ้านใครเชียร์คนนั้นครับขงเบ้งขอเล็ง เอฟ ซี ซูริก เอฟ ซี ซูริกไม่พลิกแน่ คู่ที่ สี่ ครับไปลุยต่อกันที่รายการไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านเดอรี่ซิตี้เปิดบ้านพบกับโบฮีเมียนคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าคู่นี้ฟาดแข่งกันที่แบรนดี้เวลสเตเดียมรังเหย้าของเดอรี่ซิตี้มาเช็คอันดับของทั้งคู่ตามตารางกันก่อนครับเดอรี่ซิตี้ตามตารางอยู่อันดับที่ สาม ลงเตะไป ยี่สิบสี่ นัดทำไปได้ สี่สิบ แต้มโบฮีเมียนทีมเยือนอันดับดีกว่าครับตามตารางอยู่อันดับที่ สอง ลงเตะไป ยี่สิบสี่ นัดเท่ากันทำไป สี่สิบเอ็ด แต้มมาดู Head to Head ใน ห้า เกมที่เคยเจอกันมาใน ห้า ครั้งหลังสุดของคู่นี้ครับ Head to Head ของคู่นี้เดอรี่ซิตี้ดูดีกว่าครับชนะไปได้ สาม ครั้งโบฮีเมียนชนะ หนึ่ง ครั้งและเสมอกันไปอีก หนึ่ง ครั้งในครั้งล่าสุดที่เจอกันเจอกันในลีกที่บ้านของโบฮีเมียนครับเกมนั้นโบฮีเมียนเปิดบ้านเอาชนะไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ มาดูฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของเดอรี่ซิตี้ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมเกมล่าสุดเล่นในรายการฟุตบอลถ้วยออกไปเยือนทริตตี้ยูไนเต็ดชนะกลับมา หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ส่วน ห้า เกมของโบฮีเมียนฟอร์มสวยครับชนะ สาม เสมอ สอง ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดเล่นในฟุตบอลถ้วยเหมือนกันครับออกไปเยือนคิวเลสเตอร์ดอนิคานถล่มกลับมา ศูนย์ ประตูต่อ เจ็ด คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เจ้าบ้านเดอรี่ซิตี้เหนือกว่าที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ก็สูสีครับเพราะเป็นทีมที่อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ขับเคี่ยวกันมาตลอดอยู่แล้วในช่วงที่ผ่านมาผลงานที่เจอกันก็ออกได้หลายหน้าครับทำให้มองว่าเป็นเกมที่สูสีอีกหนึ่งคู่แต่ถ้าหากดูจากฟอร์มระยะหลังทางโบฮีเมียนจะดูเหนือกว่าครับฟอร์มเกมเยือนสี่เกมไม่แย่ครับหลุดแพ้แค่เกมเดียวคู่นี้ทีมเยือนมีลุ้นแบ่งแต้มได้ครับขงเบ้งขอเล็งโบฮีเมียนโบฮีเมียนเง็กเซียนยังชอบ ต่อเนื่องคู่ที่ ห้า ครับ ยังอยู่ที่ไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านกันเวยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับวอเตอร์ฟอร์ดคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าคู่นี้ฟาดแข่งกันที่เฮียมอนเดซี่พาร์คครับสนามเหย้าของเจ้าบ้านกันเวมาเช็คอันดับตามตารางของทั้งคู่กันก่อนครับเจ้าบ้านกันเวอยู่อันดับที่ แปด ลงเตะไป ยี่สิบสี่ นัดทำไปได้ ยี่สิบเก้า แต้มส่วนวอเตอร์ฟอร์ดอยู่อันดับที่ เจ็ด ยี่สิบสี่ นัดเท่ากันทำไปได้ สามสิบ แต้มมาดู Head to Head ใน ห้า เกมที่เจอกันครับของคู่นี้ Head to Head คู่นี้กันเวค่อนข้างเหนือกว่าครับชนะไปได้ สาม ครั้งวอเตอร์ฟอร์ดชนะ หนึ่ง ครั้งและเสมอกันไปอีก หนึ่ง ครั้ง ครั้งล่าสุดเจอกันในเกมลีกเดือนพฤษภาคมปีนี้วอเตอร์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ไปดูฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของเจ้าบ้านกันเวชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เกม เกมล่าสุดเล่นในรายการฟุตบอลถ้วยเปิดบ้านเอาชนะต็อกกาโรเวอร์ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ยกมาดู ห้า เกมของวอเตอร์ฟอร์ดครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกม ในเกมล่าสุดเล่นในเกมฟุตบอลถ้วยเหมือนกันครับเปิดบ้านเอาชนะเซนต์มอสแทสด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่งคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เจ้าบ้านกันเวยูไนเต็ดเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดห้า คู่นี้ถ้านับเฉพาะในเกมลีกใน สาม เกมหลังสุดในบ้านของกันเวถือว่ายอดเยี่ยมครับทำผลงานชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ส่วนฟอร์ม สาม เกมหลังสุดของวอเตอร์ฟอร์ดใน สาม เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครทำผลงานเสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง ในส่วนของ Head to Head ที่เจอกันเจ้าบ้านก็ทำได้ดีครับกันเวยูไนเต็ดไม่แพ้ให้กับวอเตอร์ฟอร์ดมา ห้า เกมติดต่อกันแล้วและเป็นการชนะรวดทั้ง ห้า เกมคู่นี้เชียร์เจ้าบ้านมีลุ้นง่ายกว่าครับขงเบ้งขอเล็งกันเวยูไนเต็ดกันเวเฮลั่น คู่ที่ หก ครับไปปิดท้ายกันที่รายการฟินแลนด์พรีเมียร์เกมคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านยาโรเปิดบ้านพบกับ วี พี เอส วาซ่าคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา ห้า ทุ่มมาเช็คอันดับของทั้งคู่กันก่อนครับเจ้าบ้านวาโรปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบ ลงเตะไป สิบหก นัดทำไปได้ สิบห้า แต้มส่วนทีมเยือน วี พี เอส วาซ่าทำผลงานดีกว่าครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ เจ็ด ลงเตะไป สิบหก เกมเท่ากันทำไปได้ สิบเก้า แต้มมาดู Head to Head ที่เคยเจอกันมาใน ห้า ครั้งของคู่นี้ครับ Head to Head ของคู่นี้ทีมเยือน วี พี เอส ดูดีกว่าเยอะครับชนะไปได้ สอง ครั้งที่เหลือเสมอกันอีก สาม ครั้งครั้งล่าสุดที่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลถ้วยย้อนไปเมื่อเดือนมิถุนายนปีนี้ครับเป็นยาโรเปิดบ้านเสมอกับ วี พี เอส ไป สอง ประตูต่อ สอง มาเช็คฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของยาโรชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับ อิเวสเทมเปเร่ด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ส่วน ห้า เกมของ วี พี เอส วาซ่าเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ เกมไม่ชนะใคร เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับ คู พี เอส ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมเยือน วี พี เอส วาซ่าบุกมาเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่นี้ต้องบอกว่าวิเคราะห์ค่อนข้างยากครับเพราะผลงานไม่ดีกันทั้งคู่แต่จากที่ดูผลงานมาแล้วเอ็นเอียงไปทางทีมเยือนมากกว่าครับเพราะช่วงหลังแพ้เยอะยังพอเข้าใจได้ว่าเจอเกมหินๆทั้งนั้นยังพอเชียร์ได้ครับสำหรับทีมเยือนลุ้นให้คืนฟอร์มเก่งคู่นี้ขงเบ้งขอเลง วี พี เอส วาซ่า วี พี เอส เด็ด สาม แต้มและนี่ก็คือ หก คู่ หก ทีมประจำวันนี้ครับที่เราเอามาวิเคราะห์กันหน้าช่องช่วงนี้ก็อดใจรอกันสักหน่อยครับเกมลีกกำลังใกล้จะเปิดแล้วส่วนพี่น้องขงเบ้งที่คนไหนดูจบแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับส่วนใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาครับฝากเป็นกำลังใจให้กันง่ายๆด้วยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดการเจอกันในครั้งถัดไปวันนี้ต้องลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนเชียร์ฟุตบอลให้สนุกแล้วมาพบกันใหม่ครับกับขงเบ้ง เล็งบอล